สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วมายามเห็ดนางรมขอนเก่า เคยได้เก็บเพิ่นมาสองสามปีแล้วจ้าขอนนี้ มาเบิงมาจอบมาซองตั้งว่าหลายเที่ยวบ่เห็นออก ว่ามันสิเซาออกว่ามันขอนหมดอายุแล้วมื้อนี้มาอีกมาพ้ออีกจ้านี่พ้อแล้วก็สิได้เก็บแล้วค่ะกองาม เอาปาดเอาดีกว่าพี่น้องเอาสิปาดเอาดอกจ้าเพิ่นแน่นจ้าพี่น้องก็เลยสิปาดเอา ว้าละเบิ่งปาดเห็ดก็บ่สร้าง โอ้ยมาสั่งเจ้าของแต่เนาะก็บ่ปาดแต่ถึงๆลงมา โอ้ย เพราะปั่นมาบ่เคยเก็บซื่อๆเก็บดูแล้วก็ยังบ่จื้ออยู่ยายแอ๋วนี่ นี่จ้าพี่น้องบ่เป็นหยัง อันนี้จีน้อยๆเพิ่นจะขอนเดียวกันนี่ล่ะ เฮ็ดให้ยายแอ๋วได้มีความหวังอีกแล้วสิได้เที่ยวมาจอบอีกค่ะ พุ่นน่ะ รอดแน่เด้อรอดแน่เด้อเฮ็ดเอ้ย พี่น้องยายแอ๋วย้ายหมองมาอีกหมองหนึ่งเด้อนี่จ้า ขอนนี่มาจอบได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว บ่ทันได้ใหญ่หมดเบิ่งยังน้อยๆอยู่ พุ่นน่ะ อันอันใดสีใหญ่แล้วก็สิเอาเพิ่น ดึงเอาได้บ่บ่ปาดได้บ่เนี่ย ปาดก็บ่สร้างดึงก็บ่สร้างโอ้ยเหียจ้อยเหียจ้อยเหียจ้อย โอ้ย นี่จ้า ฮอยถืกแทะ ฮอยถืกแทะก็มีจ้า คือว่าแล้วเนาะค่ะเนาะของธรรมชาติ พี่น้องยายแอ๋วสิเว้าหนึ่งให้ฟัง ยามยายแอ๋วอั่นมีความหวัง ไปพ้อเห็ดตอนเพิ่นดอกน้อยๆอยู่เนาะจ้าเอ้าเด่นดองเหียอีกแล้ว วันนี้วันนี้มีความหวังว่ากลับไป สิได้ไปเก็บเพิ่นอีก จักว่าสิยังบ่ยังยามไปนี่ ใจหายใจคว่ำเด้อค่ะพี่น้องเสียวขนาด <laughs> ยังบ่น้อยังบ่น้อล่ะจ้ารุ่นน่ะ ขาดกระซัง อย่าลงไปนั่นค่อยนำเอา อันอันถ้าสัตว์กินบ่เท่าใดจ้าแต่ว่า ถ้าถ้าถ้ามีคนมาเห็นนำนี่ คือว่า เที่ยหน้าปีหน้านี่ต้องลุ้นแล้วว่าไผสิไปฮอดก่อนไผ <laughs> พุ่นน่ะดอกนั่นเดี๋ยวนำเอาจ้ามีดอกหนึ่ง เออบ่เลี้ยงอันใจหายใจคว่ำ ผู้ใดฮอดก่อนกับผู้นั้นได้แล้วเนาะค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นถูกแทะอะ อ๋อ บ่เป็นหยังเอาคือเก่า ฮอยทากฮอยทากฮอยแมง นี่จ้ะ ถ่ายใหม่ จะได้ช็อตงามๆ อย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้อ อันนี้ก็แม่น ใต้ไม้เนี่ย เอาลืมเบิ่งเลน ไม้บังโอ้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 ตำเห็ดเนี่ย โอ้ย พี่น้องไม่ได้เห็นน้ำ เห็นแต่เจ้าของผู้เดียว เพิ่นอาจจะได้หลายเติบแล้วสองกองเบิ่งจ้าพี่น้องจีน้อยๆก็เหลืออีกหลายอยู่ขึ้นมาอีกหลายอยู่จ้า อืม จะฝ่าวเสาออกเด้อเฮ็ดได้ออกไปเรื่อยๆให้ได้เก็บ ให้ได้กินไปเรื่อยๆจนว่า จนว่าเบี้ยสะก่อนเนี่ย คือสีบ่คือกันอันขอนเดียวกัน ขอนหักซื่อๆ โอ้ กาบไม้หลุด บัดนั้นสิแวะไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด จักยังบ่ยัง อันนี้เป็นจั่งใดใต้จะ โอ้คือเป็นสีจั่งซั้น อืมระวังห้อยแทะถูกแทะ เอ้า สองดอกติ จ้ะจั่งซี้ก็สิเอาเสียดาย แต่ว่าอันนี้บ่เอา อยู่หม้องนี้ก็ออกอยู่เรื่อยๆจ้ะละเบิ่ง โอ้ตายไม้ตำ ตำไม้หักแกะ อากาศเพิ่นเป็นใจลบเห็ดก็เลยได้ออกอยู่เรื่อยๆ อันน้อยๆนั้นจงไว้ต่ออีก อาเหลียจากกัน หมดจากแมงมาเก็บอีก ขอนโปดขอนบินยายเอาหมดหวังแล้ว มีคนเห็นนำแล้ว <laughs> ย่านไปบ่ทันเพิ่น ก็สร้างต่อหาหม่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สรรหาสืบหาไปเรื่อยๆย่างเลาะหาไปเรื่อยๆอีกแล้วค่ะบัดนี้ สัวสิพ้อขอนเห็ดตั้งเที่ยย่างจนย่างตายออกพุ่นเด้อจ้ายายแอ๋วจงจีน้อยๆไว้เด้อจ้านี่ มีความหวังอีกอยู่ถ้าเพิ่นรอดเพิ่นเหลือก็ สิได้มาเก็บเพิ่นไปกินอีกค่ะนี่ ยังอีกหลายอยู่ นี่จ้าพี่น้องเห็ดที่ยายแอ๋วได้อยู่สองขอนสองหม่อง มีแต่อ่อนๆงามๆบัดนี้ยายแอ๋วสิไปแวะอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้าจักสิได้บ่ได้ มาฮอดแล้วเบิ่งนี่จ้าพี่น้องจ้า มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเห็ดธรรมชาติ โอ้ยบ่เหลือเลยพุ่นน่ะ บ่ได้ใหญ่ อันใหญ่ๆก็ไปเบิดแล้ว อืมใครเนี่ยอยู่นี่ยังว่ายัง มองเดียวกันค้อนเดียวกันนี่แหละจ้าได้มันสิมืดเรายายแอ๋วฟ้าวได้บาดนี้ ว่าได้ตัดดอกเด้อควรค่ะ ว่าสิแวะไปเบิ่งอันเห็ดเข็มทองสิไปฮอดบ่นี่พี่น้อง อยู่บ่ไกลดอกจ้าแต่ว่ามัน เบิ่งเบิ่งสภาพนี่จ้าสิมืดแล้ว โอ้ยบ่ได้ตัดขาดหาเล็มน้ำขอนเก่า <laughs> หมองละดอกสองดอกปาดมาดอกใหญ่แต่เอาได้บ่เนี่ย เดี๋ยวเห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องเลย โอ้ สิบ่ได้ปาดเอาติเนี่ยขาใหญ่ๆ เบิ่งจ้าพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นั่นก็แม่นจะเห็นบ่ บ่อยากใส่แฟลชนะ อู้คำเห็นอีกแม่นบ่เนี่ย ได้มาแล้วมืดกะซัง นี่จ้า มื้ออื่นว่าสิหยุดพักจักสิจั่งใด เบิ่งนี่จ้าพี่น้องยายแอ๋วมาฮอดจนได้ มืดแล้วแต่ว่ายายแอ๋วสิบ่ใส่แฟลช พาเบิ่ง แบบนี้งามกว่าถ้าใส่แฟลชแล้วมันเป็นแสงแบบจั่งใดบุพี่น้อง เห็นบ่ มื้ออื่นยายแอ๋วว่าสิหยุดพักผ่อนนะก็เลย ซุ่มมาอีกก็เลยพาก็เลยมาอีกนะจ้ามืดก็มานี่นะ เอา ปาดตะพึดได้บ่เนี่ยปาดโสตาย จะเบิ่งดึงได้บ่งัดได้บ่ โอ้งัดได้ งัดเลย บ่ต้องปาดงัดเอาโลด อื้อ อื้อจะว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยฟ้าวอีหลีมืดคัก อยู่ในป่าผู้เดียวต่างหาก จ้ะบ่ได้ตัดขวนเด้อนี่ เสียไปตัดอยู่บ้าน ได้แล้วได้แล้วพุ่นน่ะ เอาอันปานนี้ล่ะมันนี่ก็สิหอบเมียบ้านค่ะ พี่น้องจ้ายายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดในความมืดฟ้าวๆอีกแล้วจ้า อันนี้คือเห็ดนางรมที่เก็บสองขอน อันนั้นได้ตัดขาตัดขวนเพิ่นแล้วแต่ว่า อันนี้บ่ได้บ่ได้ตัดค่ะ ฟ้าวๆเก็บฟ้าวๆมันมืดเนาะแล้วก็เห็ดเข็มทองเอาใส่กระสอบนี่ล่ะ ใส่ยามพุ่นอยู่ต่อก็ยังอีกหลายอยู่บัดนี้ยายแอ๋วก็สิ จบคลิปฟ้าวเรียนดอกป่าฟ้าวเมียบ้านกันเด้อจ้าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคน จังพ้อกันอีกคลิปหน้าคลิปใหม่ โชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ